อ๋อ 7-8 พัน โอ้ ทำไมราคาข้าวมันลงจัง โอ้ เหลือ 7,000 8,000 เองเนาะ ชาวนาแย่ว่ะ ต้นทุนก็แพง ค่าปุ๋ยค่ายาก็ขึ้น ถดถอยจังเลยชีวิตชาวนาเนาะ โอ้ รัฐบาลเข้ามาช่วยสักหน่อยก็คงดีนะ ชีวิตชาวนาเนาะ หมดไปเท่าไหร่ก็ต้องสู้ นี่แหละชีวิตชาวนา
เอาอะไรนะ
จะมาดูยาสักหน่อย
โอ้โห เหลือเกียร์เท่าไหร่เนี่ยนะตอนเนี้ย
อ๋อ 7-8 พันเนี่ย
โอ้โห 7-8 พันจะรอดหรือจะทำต่อไหมเนี่ย
ก็ต้องทำอ่ะ ไม่ทำไม่รู้จะทำอะไร นาบรรพบุรุษ อะไรนั่นล่ะ อะไรนะ
ยารวบน้ำเหรอ
อ๋อ เนี่ย
ไหนอะ
ใช่ป่ะ จ่าซีโร่นี่ไง
ใช่
แล้วจะใช้ยังไงเนี่ย
สมมุติว่าวันนี้น้าหว่านใช่ไหม พรุ่งนี้เอาตัวนี้ฉีดได้เลย
อ๋อ
เราเว้นไป 4 วัน นับจากวันฉีด
4 วัน
เอาน้ำเข้าได้เลย
ชุดรวบน้ำไวไงเนี่ย
ใช่ ใช่
เน่าไหมเนี่ย เน่าไหมเนี่ย
ไม่เน่า
จริงนะ ไม่เน่า
ผมรับประกันเลย
เนี่ย ถ้าเกิดรวบน้ำเกือบมิดไม่เน่าไหมเนี่ย
ไม่เน่าหรอกครับลุง ผมใช้ตั้งแต่ผมยังไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวนี้สิ
มันจ้าซะเหลือเกิน